มันเป็นได้ถึงขนาดนี้เลยเหรอ
ต้องถึงมือหลานกูฟ้าสุเมธไอ้บังคับให้เขาแต่งตัวเนี่ย นี่มึงจะไปบอกใครนะว่าเป็นลูกกูเนี่ย
แล้วบอกพระเอกคุณภาพกันด้วย
เล่นกับกูไม่กลัวมันอายอ่ะ
เฮ้ยถ้ามันอายมันไม่กล้าทำขนาดนี้หรอก
ไม่อายหรอกเขาบอกว่าถ้าเกิดว่าเขาปะแป้งแล้วเขาไม่อาย
ปะแป้งแล้วใครจำไม่ได้ใช่ไหม
มา เข้ามาอุ้ย
ห้าโอ้ ช้า
เข้ามา
โมโห
ถอดหัวมาเวียงถอดหัวเวียง
ห้าโอ้
เราก็นึกว่าเคืองใคร แล้วอ๋อจะแต่งตัวลำขวาน
หรือว่าไปแล้วเหมือนไอ้เต่าเนี่ยแต่งตัวสกปรกขึ้นในทางเลย
โอ้โหกิตติกร
เพชรฆาตเพชรฆาตระวังไข่ด้วย
หมดแล้วภาพพจน์ ไม่แน่ใจนะว่าพระเอกอะเฮ้ย
ในช่วงเข้าพรรษา มันต้องเป็นเจ้าโผวิกคุณจะดูที่จะมีใครไปดูไหม
เอาแน่
นี่มันเต็มใจหรือโดนบังคับมา
ว่าสมัครใจแบบเนี้ย
เจิบเจิบ
หมดเลยภาพพจน์มึง ไอ้จริงเอ้ย
เอาอะไรอีกล่ะ
เนี่ยพ่อเตือนแล้วลูกพ่อบอกแล้วกิตติกรเอ้ยอย่าเลี้ยงหมามากลูกพอเลี้ยงหมามากก็เป็นอย่างเงี้ย
ตายซะ
เป็นไร หลอดเลือดมันอ่ะ คอหอยขาด
เอาโอนไปเอ้ย ไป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 ไอ้
<laughs>
เออไอ้
เฮ้ย ไอ้นี่ก็เชื่อปล่อยหันหน้าทักก็แกะ ไอ้นี่เชื่อ
มึงเหลือที่ให้กูยืน ไอ้ยี่ผาย โอ้ยอายหมดเลย
นี่ถ้าไม่มีผ้าขาวม้านะหมดเลย
เอ้า โรเบิร์ตสายควันฆ่ามัน ไม่ใช่โรเบิร์ตแล้วเนี่ย ไอ้ชาชั่วตายซะเถอะมึง
ช้าก่อน
รัศมี
รัศมี ยังไม่ตายครับ
แม่
ภูมินเจอเมียรัก
รัศมียังไม่ตาย
แม่ จงหยุดก่อนช้าก่อนโปรดฟังสุนทรจริงแท้
แม่งเอ้ยเครียดไปแล้วกูเนี่ย
ทำไม
จะหากินลำบากแล้วมั้ง
รัศมี คนนี้คือแม่ เฝ้าเลี้ยงดูแล แต่รุ่น
ใส่เสื้อเพชรในโลกเตะเขาจะรู้ว่าเป็นพระเอกลูก
รัศมี เมียพี่ภูมิน
เดี๋ยวนะเดี๋ยว
เนี่ยลืมไปว่าเป็นเจ้า
ฟ้าสุเมธกด
ลูกเราอีกคนนึงอยู่ไหน บอกแม่มาสิลูก
ได้อยู่เหมือนลิเกสมัยก่อนไง
เออไหนๆก็ไหนๆละ
พายก
ต่อไปนี้นะหัวหน้านะผมฝากสักนิดนึงนะ
ฝากว่า
ก่อนจะรับลิเกเข้าเนี่ยว่าไปตรวจที่จิตเวชก่อนแล้วค่อยรับเข้า ต้องผ่านจิตเวชก่อนนะต่อไปเนี่ย
เรื่องจริงกระจ่าง สว่างใจ เคยกระวนกระวายวาวุ่น
กราบรักพมัน สงสารเสมา ช่วยเวทนาเถิดน้อง
ความแค่พ้นผ่าน นานเกินพอ
จงเลิกตั้งคอเครื่องคุณ
เราจะเว้นไว้คืนให้ชีวิต แต่ขอสักนิดฟังหน่อย ดวงมาน้องนี้ ให้เป็นว่าที่เมียน้อยอิงเอกสำอ้อยอบอุ่น ความลับปิดมา
ฮะ ใคร
เรื่องฟ้าสุเมธ
พวกเดียวกัน
ปัญหาสาเหตุยังมี
มาตรฐานหน่อยมาตรฐานหน่อย
คนเป็นแม่ผูกมัด
ฮะ
จริงๆคือรัศมี
ไม่
เราก็แค่
ไม่
ปานีเกื้อหนุนไปกัดคอแม่ลูก
ท่านแม่ ไอ้อย่าดึงนะมึง
คนที่ชื่อ รัศมีผู้นี้คือแม่ ดีใจแท้ๆกราบท่าน
ไกรทอง
กูเป็นห่วงกัน อภัยเถิดนา จะฆ่าน้องนั้น เกือบจะประหาร ฝังหุ่น
โอ้ลูก
ข้าทุลา
ไปไหนนะลูกขอบคุณมาก
อย่าไปลูก คุยกับแม่ก่อน
ท่านรักมันให้ครอบครัวเรานั้นหอมหน้า ท่านให้ชีวิต ไม่ปิดชีวา ความแค้น จะไม่มาหมกมุ่น สุขกว่าผู้รัก ก็คือผู้ให้ โดยที่ไม่ โหยหา เหมือนพ่อแม่ ดูแลกันมาด้วยความรักเมตตา ละมุน หากมีไมตรี เมตตา ขอความศรัทธาเป็นทุน
นี่แหละครับ ทุกคนอยากให้ผู้ชมมีความ